ดอกไม้ สวยไหมล่ะนี่ บาน อะไรบานบาน ชื่น นี่ ผักสะระแหน่ ต้นหอม พริกกำลังขึ้น อันนี้ นี่ก็หอม นี่ก็หอมต้นใหญ่ อันนี้กระเทียมจ้ะกระเทียมก็ ตุ้ง ขึ้นฉ่ายกำลังขึ้น อันนี้ก็ กระเทียม อันนี้กำลังงามเลย สวนครัว ถ้าจะกินผักสดๆไร้สารพิษไม่ต้องไปซื้อที่อื่นละจ้า สวนในบ้านจ้ะ นี่ นี่ บ้านใครเป็นอย่างนี้ไม่เอ่ยพริก มันออกมาแล้วแล้วทำไมยอดมันหงิกมันงอ ยาก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่ นี่เห็นนกเขาไหมเชื่องไหม นี่ ไม่มีการหนีด้วยนี่อันนี้ก็มีนกน้อยๆที่เสียงดังๆนั่นแหละ อันนี้สาลีจ้ะ กำลังออกเลย สาลี อันนี้ก็สวนครัวเหมือนกัน นี่ กระเจี๊ยบ นู่นก็กระเจี๊ยบ นี่หอม อันนี้กำลังหวาน ผัก คอยไว้เรื่อย คอยไว้กิน ปลูกเรื่อยๆอันนี้บรรยากาศยามเช้าโคราชนะคะ ฟักทองกำลังออกลูกจ้า งามจ้ะปลูก 3-4 กอได้กอเดียวจ้ะ ไม่ กอได้กอเดียว อันนี้ยี่หร่า มีทุกอย่างเลยเครื่องลาบเครื่องยำเครื่องอะไรมีหมดจ้ะ ไม่ค่อยได้ซื้อเขากินหรอกของพวกนี้ส่วนมากจะกินในสวนละข้างบ้านเรา ถ้าไปสวนในทุ่งก็มี หลายอย่าง นี่ อ้อยนะมีสวนอ้อยด้วยนะ ไม้สาลี สาลี สาลี เฝ้าอยู่ตรงนี้แหละนกเขาไม่มีการหนี เขาก็กินของเขาไป อันนี้กำลังปลูก มี ถั่วพูกำลังขึ้นจ้ะ ปลูกทอยไว้เรื่อย สวนผักข้างบ้าน ไม่อดผัก บรรยากาศ นี่หญ้ารดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หญ้าปลูกไว้จ้า ถ้าคิดถึงหญ้าเดี๋ยววันหลังจะถ่าย ไลฟ์สดให้ดูนะคะ วันนี้ถ่ายอันนี้ให้ดูก่อนเด้อจ้า สะระแหน่จ้า กำลังงามเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องสับ หมูสัก ครึ่ง สักขีดสองขีดทำก้อยจ้ะ งามไหมล่ะ บรรยากาศ อันนี้ขึ้นช่ายขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายจ้ะ เดี๋ยวต้นเล็กๆนี่กำลังงอกเต็มเลยนี่ นี่ดูสะระแหน่กำลัง งามเลย ทำลาบทำก้อย ยี่หร่ามีหมดทุกอย่าง หอมผักชี ผักชีก็กำลังงอก ส่วนมากย่าไม่ค่อยได้ซื้อเขาหรอก เก็บของข้างบ้านกิน เป็นใบผักใบ ต้นหอมเป็น ของพวกนี้ อันนี้ก็กะเพรากะเพราก็กำลังงาม เดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยวสวนในทุ่ง วันหลังพาไปสวนในทุ่งนะจ๊ะ ฟักทอง แล้วก็ได้กินลูก เดี๋ยวลูกใหญ่แล้วจะไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดติด ถ้าไม่ติด เราก็ไลฟ์แต่ส่วนย่อยจ้า จบแล้วจ้า